จากเรือขนน้ำมันสู่ปั๊มคนไทยที่ยืนหยัดกว่า สี่ ทศวรรษ Susco ปั๊มน้ำมันแบรนด์คนไทย เรื่องราวเป็นมาอย่างไรรับฟังกันนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ บริษัทสยามสหบริการ ก่อตั้งและดำเนินธุรกิจขนส่งน้ำมันทางน้ำ นำเข้าน้ำมันจากสิงคโปร์และไปจำหน่ายให้กับบริษัทน้ำมันต่างชาติในไทยไม่ว่าจะเป็นเชล เอสโซ คาลเทค แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้บริหารมีความคิดว่าทำไมเราไม่ขายน้ำมันให้กับลูกค้าโดยตรงเองล่ะ ด้วยความคิดนี้จึงได้แยกบริษัทออก และไปดีลกับโมบิลบริษัทน้ำมันจากสหรัฐเพื่อไปขอซื้อแฟรนไชส์มาขยายสาขาในประเทศไทย แต่บังเอิญว่าโมบิลตอนนั้นมีแผนขยายสาขาในไทยพอดี จึงได้เกิดการเจรจาขึ้น สรุปว่าโมบิลขยายสาขาในกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนต่างจังหวัดจะเป็นของ Susco ในการใช้แบรนด์โมบิลขายน้ำมัน แรกเริ่มก็ตั้งปั๊มที่ภาคใต้ และขยายไปสู่จังหวัดดินแดนอื่นๆ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โมบิลได้มีการควบรวมกับเอ็กซอนกลายเป็นเอ็กซอนโมบิลนั่นเองจะมีนโยบายใหม่ว่าปั๊มโมบิลที่มีอยู่ให้เปลี่ยนเป็นเอสโซนั่นจึงทำให้แฟรนไชส์อย่าง Susco เกิดปัญหาว่าจะเปลี่ยนไปใช้แบรนด์เอสโซไหม แต่คุยไปคุยมาผู้บริหารเลยตัดสินใจตั้งแบรนด์น้ำมันเป็นของตัวเองด้วยความตั้งใจอยากให้เป็นปั๊มน้ำมันของคนไทย ขายให้กับคนไทย ยังไงก็มีความรู้ด้านสถานีน้ำมันอยู่แล้ว จึงเกิดแบรนด์ Susco ขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย Susco เป็นแบรนด์ใหม่ต้องต่อสู้กับแบรนด์เจ้าเก่าที่อยู่ในตลาด แต่ด้วยความมุ่งมั่น Susco ก็ยังยืนหยัดและเติบโตต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Susco เข้าซื้อหุ้นปิโตรนัสรีเทล นั่นจึงทำให้สถานีน้ำมันปิโตรนัสได้เปลี่ยนชื่อกลายเป็น Susco และขยายสาขาด้วยความเชื่อมั่นมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้ Susco มีสาขาทั่วประเทศถึง สองร้อยหกสิบ สาขา โดยมีแผนขยายและปรับปรุงสถานีน้ำมันให้มีความทันสมัยมากขึ้น รวมถึงเพิ่มบริการหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อลอสัน ร้อยแปด สตาร์บัค และร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่าง เค เอฟ ซี และ Subway นอกจากนี้ Susco ยังมองหาโอกาสใหม่ๆ เช่นการติดตั้งสถานีชาร์จรถ อี วี รวมถึงล่าสุดจับมือกับกระทรวงพลังงาน ลดราคาดีเซล หนึ่ง บาทเป็นจำนวน หนึ่ง เดือน นี่คือเรื่องราวของปั๊มน้ำมัน Susco ที่เป็นแบรนด์ของคนไทย